โอ้ย โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา FC ทุกท่านครับผม มาครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูลอบหลังที่ผมย้ายมาดักใหม่นะครับ แทนหลังที่หมานตั้งแต่คลิปที่แล้ว ที่ว่าหลังเดียวได้ไป4ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า ไปครับฝนกำลังจะตก ผมก็มีเฮอีกนะครับ รู้สึกเหมือนว่าลอบจะขยับ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาดูกันครับ จริงครับ ลอบขยับอีกแล้ว นู่นลอบผมอยู่ด้านใน นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นปลาอะไร ครั้งที่แล้วนะครับ หมายนี้เป็นลอบลูกใหญ่ผมเพิ่งย้ายมาเปลี่ยน ครับ โอ้โห ลูกปลาช่อนเต็มเลยครับ <laughs> เนี่ย นี่ครับ เห็นยิบยิบอยู่นี่นะครับ เป็นลูกปลาช่อนทั้งหมดเลย โอเคทำเหมือนว่าเรา จะฟาวนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่ จะตัวใหญ่ขนาดไหนแม่คอก โอ้ย โอ้โห โอ้โห <laughs> ดูครับ เนี่ยเราโคกใจทั้งงาน ดูเฮ้ <laughs> 4-5 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อ โอ้ เอาเป็นว่า อันนี้เราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย มีลูกอยู่ นี่ครับ มาเดี๋ยวมาแกะเทเลย ครั้งที่แล้วนะครับ หมายนี่โดนไป4ตัว แต่ครั้งนี้รู้สึกว่า จะเยอะหน่อย นี่มาเดี๋ยวผมจะเทดูตรงนี้เลย อันไหนกระโดดก็ให้กระโดดไป นี่ครับด้วย ปลาช่อนไซส์สวยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ถ้าวันไหนที่เห็นมีลูกคอกอยู่ในลอบนะครับ ผมก็จะปล่อยคืนทั้งหมด ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่เป็นพ่อนู่นครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับ นี่ <laughs> สรุปแล้วนะครับ หลังนี้5ตัวไม่ได้เลยสักตัวปล่อยคืนหมดเลย นี่ครับ ด้วย ไซส์ไม่ใช่เล็กๆนะครับไป เลี้ยงลูกก่อนอุ้ย โอเคครับ หลังแรกก็หมานนะครับ แต่มีลูกคอกไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาครับ ก็กู้มาหลังที่สองแล้วนะครับ หลังนี้หลังที่ว่าผมย้ายมาจากหมายแรกที่ผมไปกู้ได้5ตัวเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าผมย้ายหมายมาไว้ตรงนี้จะมีตัวหรือเปล่า มาครับมาดูกัน ลอบหลังนี้นะครับ เป็นลอบหลังใหญ่ ผมย้ายมาใส่ มีปลาตายด้วย นี่ครับ ดูครับมีอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเห็นมีปลากระสงนะครับหนึ่งตัวตาย โอ้ <laughs> เละเลยครับ ไม่รู้ว่าถูกอะไรกัด นี่ มีนะครับ หลังที่สองที่ผมย้ายมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่บอกว่าลอบใหญ่นะครับ วางไว้ต่อ นี่เลย ไปครับ นี่ครับผมเห็ดละโงกครับผม เห็ดละโงกขาว ยังมีอีกนะครับ แต่ดอกบานหมดแล้ว โอเค ไม่ไหวละบานหมดแล้วเอาไว้เงี้ย เป็นเชื้อเดี๋ยวครั้งต่อไปแล้วค่อยมาดูกัน ไปครับ ดูรอบหลังนี้กัน เลยมันจะเงียบเหงานะครับ อุ้ย เห็นลายๆอยู่เห็นลายๆอยู่ มาครับเดี๋ยวมาดูหลังที่สามก็หลังที่สองนะครับได้มาหนึ่งตัว เป็นปลากระสงนะครับตายอีกต่างหากมา มาดูหลังนี้กัน ปลาอะไรเอ่ยมีนะครับเห็นอยู่ นี่เหยาะนี่อ่ะ นี่ <laughs> โอ้ นี่ครับผม หนึ่งแต้มนะครับ หลังที่สาม ก็ตั้งแต่กู้มานะครับสามหลังก็ยังไม่มีพลาดเลยแต่ก็สองหลังที่กู้มาทีหลังนี่ รู้สึกเหมือนจะหลังละตัว เพราะว่าสงสัยปลาจะไปเข้าลอบหลังแรกทั้งหมดนะครับ5 แต้ม ได้หลุดแรงด้วย ได้แล้วนะครับสามหลังสองแต้ม